ด้านพสกนิกรชาวนครนายกพร้อมใจเดินทางเข้าเฝ้า กราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นายชานนท์ วาสิกสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกพร้อมคณะผู้บริหารและส่วนราชการ ร่วมส่งพสกนิกรชาวนครนายกจำนวน 760 คน เดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยมีการจัดขบวนรถโดยสารปรับอากาศ 19 คัน พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและทีมประสานงานร่วมเดินทาง เพื่อดูแลประชาชนตลอดเส้นทาง การเดินทางครั้งนี้เป็นรอบแรกตามแผนงานอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในต่างจังหวัด เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าเฝ้า ถวายความอาลัยอย่างสมพระเกียรติ โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดได้ตรวจสอบความพร้อมของรถ และพนักงานขับรถทุกคัน ขณะที่ฝ่ายปกครองจังหวัดนครนายกได้จัดเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยอย่างใกล้ชิด ทางนี้จังหวัดนครนายกได้กำหนดจัดรถรับส่งประชาชนเพิ่มเติมอีก 3 รอบ คือวันที่ 10 ธันวาคม 2568 วันที่ 29 ธันวาคม 2568 และวันที่ 17 มกราคม 2569 รอบละ 760 คน เพื่อเปิดโอกาสแก่ประสบนิกรได้ร่วมถวายบังคมพระบรมศพอย่างทั่วถึง